สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ข่าวดีความโชคดีที่คุณจะได้รับในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 นี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่พระลักษมีค่ะ ตามมาด้วยไพ่สัจธรรมค่ะ แล้วก็ใบสรุปคือไพ่พระเทวฤาษีนะคะ จะบอกว่าชาวราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่มีความโชคดีมากค่ะ ถ้าเทียบกับหลายๆราศีที่ได้จับไพ่มานะคะ คือถือว่ามีความสุขในรูปแบบการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงอะค่ะ คือเดินทางสายกลางอะค่ะ หลายคนในคลิปนี้นะคะ ที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ เชื่อว่าเป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ โดยเฉพาะการสวดคาถาพาหุงมหากาบทชินบัญชรนะคะ หรือว่าคาถาเงินล้านนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระคุ้มครองค่ะ เป็นคนที่ดวงแข็งนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ แล้วยังเป็นคนที่มีจิตใจดีอะค่ะ มีเมตตาสูง ชอบช่วยเหลือผู้คน ชอบทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ชอบทำบุญกับองค์กรการกุศลต่างๆอะค่ะ เรียกว่า เวลาให้อะไรใครไปแล้วอะค่ะ ไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนนะคะ เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงอะค่ะ ช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์อะค่ะ คือเรียกว่าเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีมาโดยตลอดค่ะ แล้วช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ หลายคนนะคะ มักจะเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ ผ่านจุดที่ยากผ่านจุดที่เศร้ามาก่อนค่ะ ทำให้มีจิตใจที่หนักแน่นเข้มแข็งค่ะ เข้าถึงทุกข์เข้าถึงธรรมค่ะ แล้วก็ ทำให้คุณเนี่ยค่ะ มีชีวิตที่สงบแล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริงในรูปแบบที่คุณต้องการค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการให้ธรรมะนะคะ การแนะนำ การให้ความช่วยเหลือ การเป็นที่ปรึกษาหรือว่าให้ความรู้ และเชื่อว่าหลายคนก็ชอบให้ธรรมะอะค่ะ ในชุดนี้ ในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ ถือว่ามีงานที่มั่นคงค่ะ แล้วถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำงานประจำควบคู่กับการทำธุรกิจนะคะ เป็นช่วงที่ มองเห็นความสำเร็จอย่างชัดเจนนะคะ ในธุรกิจการงานที่คุณทำอะค่ะ มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดอะค่ะ แล้วในชุดนี้คือมีความรู้เป็นทรัพย์อะค่ะ มีความรู้เป็นทรัพย์ การที่คุณสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่บุญกุศลนะคะ การที่คุณปฏิบัติธรรมหรือว่ามีจิตใจอบอ้อมอารีต่อผู้อื่น ชอบสร้างบุญสร้างกุศลอยู่สม่ำเสมอค่ะ มันทำให้คุณเป็นคนที่แบบ จิตใจดีอะค่ะ จิตใจดี แล้วก็เวลาที่ ถ้าคุณได้ให้เวลากับการปฏิบัติธรรมอะค่ะ ชุดนี้เชื่อว่าหลายคนนะคะปฏิบัติธรรมเป็นประจำค่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำ มันทำให้คุณอะเข้าถึงความสงบที่แท้จริง แล้วมันก็เกิดปัญญาค่ะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือว่าในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ การต่อยอดในเรื่องของอาชีพการงาน หรือการทำธุรกิจอะค่ะทำให้คุณเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองที่ดีขึ้น มีการงานที่ดีขึ้นค่ะ แล้วในชุดนี้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยยังโดดเด่นในเรื่องของ งานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้อะค่ะ ครูบาอาจารย์ งานศาสตร์การพยากรณ์ งานสมุนไพร แพทย์แผนไทย แพทย์แผนโบราณนะคะ ครูบาอาจารย์ในสถานศึกษานะคะ แพทย์นะคะ แล้วก็ยังรวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรการกุศลทุกชนิด การทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอะค่ะ แล้วถ้าใครต้องการทำอาชีพเสริมในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความรู้ด้านไหนก็แล้วแต่ค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่ชอบถ่ายทอดความรู้หรือว่ามีความเป็นผู้ให้อะค่ะ ชอบนำเสนอ ชอบเป็นที่ปรึกษา ชอบแนะนำนะคะ จะบอกว่าคุณสามารถที่จะ ขายความรู้ของคุณได้อะค่ะ ความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ บางคนสนใจในเรื่องของสมุนไพร อาหารเป็นยา บางคนก็สนใจในเรื่องของแพทย์แผนไทย แพทย์แผนโบราณ หรือ การให้ความรู้งานสอนไปเลยอะค่ะ ในชุดนี้จะบอกว่า ถ้าใครต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มนะคะ ถ้าในเรื่องของการเปิดดวงเรื่องอาชีพนะ ถ้าใครต้องการมีรายได้เพิ่มแล้วสนใจศาสตร์การพยากรณ์ แพทย์แผนไทย แพทย์แผนโบราณ หรืองานสอนทุกชนิดอะค่ะ โค้ชยูทูบเบอร์ การขายคอร์สออนไลน์ต่างๆนะคะ คือเรียกว่าความรู้ ความสามารถเฉพาะทาง บวกการตลาดออนไลน์นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดออกไปอะค่ะ มันจะตีค่าออกมาเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองรายได้ที่จะเข้ามาตลอดไม่ขาดสายอะค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นการ เขาเรียกว่ามีความรู้เป็นทรัพย์อะค่ะในชุดเนี้ย ความรู้ไม่มีวันหมด ทรัพย์สินเงินทองมีเข้ามาตลอดอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ สิ่งดีๆที่คุณได้ทำไว้อะค่ะ การให้ความช่วยเหลือผู้คน การแบกรับภาระดูแลครอบครัว คนรอบข้าง การสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะ คือสิ่งดีๆที่คุณทำไว้อะค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ได้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาหรือว่าการบุกเบิก เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การต่อยอดธุรกิจ การสร้างรายได้สร้างอาชีพใหม่ๆนะคะ เรียกว่าเป็นช่องทางที่ดี เป็นข่าวดี แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ที่จะได้แบบ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้น ที่จะมีช่องทางการงานการเงินที่ดีขึ้นนะคะ แต่ชุดนี้ตัวคุณเองอะค่ะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบติดในเรื่องของความฟุ้งเฟ้อหรูหราฟุ่มเฟือยนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบสมถะค่ะ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขแบบเศรษฐกิจพอเพียง แต่ว่าเป็นคนที่มีความฉลาดทางปัญญาค่ะ มีความรู้เป็นทรัพย์ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่ะ มีรายได้เข้ามาตลอดไม่ขาดสายค่ะ การเงินถือว่าจัดว่าดีค่ะ มีความสุขแบบพอเพียง แล้วก็ มีความรู้เป็นทรัพย์ เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ ถ้าบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีเนี่ย ถือว่าไม่ได้ติดขัดค่ะ แล้วก็การเงินดีขึ้นด้วยซ้ำค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากถึงมากที่สุดค่ะ มีโอกาสได้เลือกค่ะ แล้วก็คู่ครองคนรักที่เหมาะสมนะคะ อาจจะต้องเป็นคนที่ศีลเสมอกันนะคะ เป็นคนที่แบบจิตใจดีมีคุณธรรม แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์จริงใจ หรือได้ไปเจอคนที่แบบ เป็นพ่อม่ายนะคะ หรือว่าเป็นแม่ม่าย คนที่มีอายุแตกต่างกันหลายปี แต่ว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม มีความรู้ มีความสามารถ มีฐานะหน้าที่การงานที่มั่นคงอะค่ะ อยู่ใกล้แล้วมีความสุข รู้สึกอบอุ่น เป็นที่ปรึกษาที่ดี และก็ส่งเสริมคุณได้ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาโซนยุโรปไปเลยค่ะ ลักษณะคู่ครองที่เหมาะสมสำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะคะ แต่ถ้าคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ คุณและคู่ครองของคุณเนี่ยค่ะ หลังจากที่ได้ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่แล้วนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัวจากคู่ครองคนรักเป็นอย่างดี ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจละเอียดอ่อนค่ะ ใส่ใจรายละเอียดของคนรอบข้างเสมอนะคะ คุณก็ได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาค่ะ ครอบครัว ค่อนข้างจะมีความสุขอบอุ่น แล้วก็มีความสุขแบบอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงอะค่ะ มีความสุขแบบแท้จริงในรูปแบบที่คุณต้องการ แต่ว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่อาจจะไม่ได้หวานแหววมากนักนะคะ แต่ว่าอยู่ด้วยกันด้วยเหตุและผล อยู่ด้วยกันบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ความรับผิดชอบในหน้าที่ อยู่ดูแลกันจนแก่จนเฒ่าอะค่ะ จนวาระสุดท้ายของชีวิตอะค่ะ เรียกว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วคลาดจากกันนะคะ เป็นครอบครัวที่มีความรักที่มั่นคงค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ข้อควรระวังก็สุขภาพที่เกี่ยวกับกระดูกสันหลังค่ะ ต้นคอบ่าไหล่ปวดแขนปวดขานะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือบางคนนะคะ ถ้าใครน้ำหนักตัวเกินช่วงอยู่บ้านนะคะ คือแบบอ้วนขึ้นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ข้อควรระวังก็คือสุขภาพที่มากับที่มันเกี่ยวข้องกับอาหารนะคะ ไขมันความดันเบาหวานน้ำตาลสูงเนี้ยค่ะ ก็ ลองใช้เขาเรียกว่าใช้โภชนาการบำบัดค่ะ เลือกทานผักผลไม้ อาหารที่ดีมีประโยชน์ หรือว่าเน้นสมุนไพรอะค่ะ ก็จะช่วยทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยค่ะ แข็งแรงค่ะ แข็งแรงนะคะ คือในชุดนี้เรื่องสุขภาพไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากค่ะ ถ้าจัดสมดุลได้ดีนะคะ นอนหลับพักผ่อน ให้เพียงพอทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ก็ถือว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยค่ะ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ ก็ก่อนจากกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนทุกท่านค่ะ ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้ ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ได้อยู่กับ สิ่งที่สร้างคุณค่า แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขที่มั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ